นี่แกนอกใจฉันเหรอ มานี่เลยนะ มานี่
เฮ้ย
มานี่
อะไรคุณเนี่ย
ตามฉันมาเถอะนะ
ปล่อย เราไม่รู้จักกันซะหน่อยคุณจะมาตบผมทำไมเนี่ย
คุณก็ดูผู้ชายคนนั้นสิ เขาเหมือนจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับคุณ ฉันก็เลยต้องทำแบบนี้ไง
แล้วเขาจะทำร้ายผมทำไม
แล้วคุณไปไหนมาล่ะ ฉันเห็นเขาตามคุณมาตั้งแต่ที่ธนาคารแล้ว
จริงเหรอ ขอบคุณมากนะครับ
ฉันว่านะ คุณควรที่จะไปลงบันทึกประจำวันไว้นะ
ครับ ยังไงขอบคุณคุณอีกทีนะครับ